แต่ว่าขั้นนี้นะเป็นการมาส่งของครับผม
ค่ะ
น่าจะเป็นการมาส่งของนะครับ ไม่ใช่มารับของ
<laughs> ส่งของบ่คะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเสื้อร่อนล่าสุด
เสื้อตอนล่าสุดมาแล้วนะคะ
เอาได้ ไอ้สั่ง คือตอนตัวนี้นี่ตัวนี้นี่สั่งสั่งรอบแรกเลยเลยก่อนที่
ไว้นี้เลยค่ะ
ก่อนที่จะเปิดจอง เพราะว่าคิดว่าน่า
ไว้นี้เลยค่ะ
น่าจะแบบยังไงล่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบบมากก่อนนะครับนี่มาแล้วนะครับ
เสื้อล็อตแรก
สองกระสอบ
เสื้อรุ่นได้อะบัง
เสื้อคอปกไง
เสื้อคอปกที่มีสีสีน่ะเหรอ
แอน สีสีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอากินน้ำค่ะ กินน้ำ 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 เบิดแล้วบ่
ในกล้องนะครับ
<laughs>
เหลือลังหนึ่ง มารอบนี้แค่สอง ร้อยตัวนะครับ มาแค่สองร้อยตัว อ่ะ น้ำไม่เพิ่น
ทีมงานหลังบ้านก็ทำงาน ทุกวันค่ะ ทำทั้งงานบ้าน เบิ่งเด็กน้อย เบิ่งงานงานรอบๆบ้านแล้วก็ เอ่อ
แล้วน้ำย่อย
ทำเสื้อ
ย่อย ตามพอ
เกี่ยวกับเสื้อ
แล้วก็บางอย่างพอที่เก่าลง
คือของบ่าวทุ่นนะเอาไว้หรือว่า
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ฮ้อนคัก เว้าไปนำยิ้มไปนำ มีความสุขเกินไป
เนาะ
เว้าไปนำคุยสาวไปนำ มีความสุขเกินไป
ลังนี้อีหยังครับ
ช่วยของบ่าวทุ่นครับ
ของบาวโทนครับ
มาโทษใด
ผู้รับ
จากสุราษฎร์อ๋อจะเป็น พวกอาหารเดี๋ยว มีเส้นลับป่ะครับ
เขียนจะซื้อหมองนี่เป็นซื้อพิมพ์
อาหารทะเลเหรอ
ชนพัฒน์เนาะพี่เนาะ
ชนธนัท
ชนธนัท
ชนธนัท ชนธนัทบ่
ชนธนัทบุรกร แปลว่าคนรวยผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> แล้วมาจอย
<laughs> คนรวยผู้ยิ่งใหญ่
น้ำพระท่านล่างอยู่น้ำพระท่านอาบอยู่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะน้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
ตัวจะเบิ่งหน้ามันหน้าไม่ใช่
<laughs>
น้ำโซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์อันดูขึ้นมา
เปิดปั๊มโซลาร์เซลล์ใส่
อ๋อตรงนี้เป็น
มันหลายเกินไปบ่
ตรงนี้เป็นข้องครับ
บ่ค่ะ
ตัวนี้เป็นกันหน้าที่ที่เหลือไว้นะถมดินไปบ่ฮอดเหลือไว้ให้มันเป็นคลอง
ค่ะ
เอาไว้เลี้ยงปลา
เห็นน้ำหลายบ่
ครับ
<laughs>
เป็นน้ำไหล
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเป็นไซส์ L
แต่ L
สีฟ้ากับสีชมพู สองสีสีละร้อย เอามาก่อนผู้ใดดี จองเสือสองสีนี่ไว้ก็คือสิคัด คัดทรงออกไปก่อน
แม่เลิฟได้บ่แม่เลิฟได้บ่ได้ยังสีฟ้า
ใส่ได้ละใส่ L
แต่ L
ใส่ L ใส่ L ก็สินะ
เออ นี่แหละ
สามร้อยห้าสิบ
ใช่ป้านางซื้อให้เพิ่นค่ะ เราเป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นของอีหล่า คือเราเราว่า ขอเสื้อตัวที่ใส่แล้วก็ได้ จั่งซี้นะ โอ้ยไผสิกล้าให้เจ้าน้อ เจ้าเป็น เอฟ ซี น่ารักขนาดนี้
คลิปที่แล้วถือกล้องหันหน้าใส่กันกับพ่อใหญ่สร้าง มาคลิปนี้หันใส่กันกับปะนาง
คลิปนี้
<laughs> เอฟ ซี ว่ะพวกเจ้ากับจังแมนเนาะถือกล้องหันหน้าใส่กันซื่อๆกับมีคนเบิ่งหมด
<laughs>
กับเบิ่งให้แหน่
เบิ่งกันแน่ค่ะ
ปะนางวะเบิ่งให้แหน่ปะนางวะ
เนี่ยซื้อให้ให้แม่เริ่มตัวหนึ่งเด้อค่ะเด้
แล้วปะนางนี่อาบน้ำล้างหน้ายังแต่เช้ามานี่
อ อ่ะปุ่นไปถ่ายเสือเลยถึงมาถ่ายอย่างจะพูดเพื่อแกจะพูดแบบเพื่อคิ้วเคิร์ฟฉันยังไม่มีเลยปกติคือฉันไม่
ปะนางนี่มายังสับสีแดงขับมาก่อนทำออกมาอีกคือเขาเอิญนี่ยังอ่ะปอกแขน
ปอกแขน
<laughs> บ่แม่นก็เอิญนี่ยังกำไร
กำไรข้อมือ
กำไรยาง
เออ
แล้วก็เอิญนี่ยังหมูกัน
เออ นั่นแหละ ปอกแขน
เออนั่นละ
ปอกแขน
เออนั่นละคุณนะคู่กันดีขนาดพี่น้องสองคน
โด
ไปแล้วครับไปสนีครับนี่แหละต่อไปก็สิเห็นรถแบบนี้แล่นเข้ามาดูๆพี่น้องเพิ่นสิมารับของนำสิมารับของแล้วก็สิมาส่งของเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้คือบ่มีของให้เพิ่นรับไปก็เลยเพิ่นก็ไปรถเปล่าแล้วครับเพิ่นเอาของมาส่งนะ
เพราะว่าเราสินค้าเพิ่งมาเราก็ต้องแพ็คก่อน
ปะนางคือดำ
ไปหมด
ย้อนเสียงกันเลยดำ
โอ้ย ตกใจเบิด
กำลังนั่งรับออเดอร์ครับพี่น้องคนที่จองแบบเซ็ตเข้ามานะครับแล้วก็สอบถามเรื่องเสือนะครับ
ป้าน้อยเด้อป้าน้อย เบิ่งในคลิปเด้อค่ะป้านางได้แล้วเด้อเสื้อ
มาได้แล้วเด้อมาเอาเด้อ
ออกมาเอาเด้อค่ะมื้อแลงนี่ป้านางซื้อให้เลยบ่ต้องมาเอาเสื้อเก่าค่ะ แล้วน่ารักนะคะ เป็น เอฟ ซี อีหลาที่เหนียวแน่น
ตอนนี้คือน้ำข้อน้ำหลังน้ำแขนเนี่ยเหมือนกันกับหลังคามันหัว
<laughs>
น้ำมันไหล ความร้อนตอนนี้จะอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศานะครับอ่ะตัวไผ่ตัวมันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอร์ได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ บอกคือแม่เนาะอันประวัน
ห่อน
เป็นฝ่าเว้านะ
ว้าวโดนบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันห่อน
สวัสดีค่ะอัน เอฟ ซี อันสนุกเป็นพันแพง เอฟ ซี น้องอุ้งอิงเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นท่องเพิ่นเพิ่นท่องยาของเลยเด้ประวันน่ะ มันก็จะเป็นสไตล์การ
ได้หยังกิน
นำเสนอคลิป อ่ะเปิดเปิด เปิดติล่ะ เอาบัง เปิดกล้องเบิ้ง ตรวจสอบ
เปิดกล้องเหีย
นั่น ตรวจสอบเลย เพื่อมดขึ้นแบบเมื่อนั้นน่ะ เป็นของกินน่ะมดขึ้น แล้วก็วันนั้นเป็น เป็นปลาใช่ไหม ปลาส้มหรืออะไรนะ จนถุงสีระเบิดนะ
เสร็จยังไงเลย
เดี๋ยวใกล้ละ แป๊บหนึ่ง
เกิดบ่ออกบอกกะเพรา
ทีแรกบังตัด ออกตั้งแต่
คิดอะไรไม่ออกให้บอกกะเพรา
อาบัง นาเดียเอิญ
บังตัดช่วงนาทีที่สามกับ
ช่วยชีวิตนาเดียด้วย
ไปตัดออกที่สิบสิบสิบสองวิ ได้ไหม
ได้
จากนาทีที่สาม
เข้า เข้าของไอ้ ไคมาสเตอร์
อยากอยากสอนอีกอ่ะ จากนาทีที่สามไปนาทีเออไปสิบสองวิ
ไอ้กดแชร์ช่องป้านางนี่นี่ยืนแค่
มันมีเพลงเข้าสายเข้าเพลงก็ดังนะครับ
ไม่ไม่ต้องโดนแดด ยืนห่างๆโทรศัพท์เราก็กระตุกแล้วค่ะ มันร้อนแห้งค่ะ บอกตรงๆเลยค่ะตอนนี้ ร้อนแห้ง ก็คือต้องเปิดต้อง เอ่อ ต้องถ่ายคลิปก่อนแล้วก็เปิด นะคะ เพราะว่ามันมีอาหารหรืออิหยังต่างๆ มันสิมีมดแล้วก็ อิหยังขึ้นนะคะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าข้างในเป็นของกินแบบใดจั่งซี้นะคะ อย่างน้อยก็ให้ เอ่อ ถ่ายคลิปก่อนแล้วก็ค่อยเปิดจั่งซี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพิ่น แล้วเพิ่นก็จะส่งให้ เอฟ ซี ที่ส่งมานะคะ เพื่อยืนยันว่า ของถึงบ้านเรียบร้อยแล้วก็ได้รับนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเด้อค่ะ ลุงเดียก็ไป คือลุงเดีย ก็สิบ่ยอมค่ะ ก็คือ <laughs> ไป
นาทีที่สาม
คุยกับช่างให้ได้นะคะเรื่อง
จากนาทีที่สามไปสิบสองวิ
เอ่อ เอ่อ การสร้างอันนั้นแบบ ยังไม่ ถูก แบบเท่าไหร่นะ เอ่อ มันเป็นประมาณไหน เธอ
อืม
ตกลงเป็นไงอะ การก่อสร้างโอเคไหม ผ่านไหม ทำได้ไหม ก็คือแก้ไขได้ไหม
ก็ให้เขาแก้ไขเขาก็โอเค
เขายอมแก้ไขไหม
อ่า เขาก็ยอมแก้ไขนะ เราก็งานคุยกันง่ายๆครับผมเนาะ
อืม
เราก็ไม่ใช่เรื่องมากอะไรเนาะเราก็คุยกันนะครับตรงไหน
อืม
ปรับปรุงแก้ไข
ก็ต้องแก้ตั้งแต่เริ่ม คือถ้า มันทำไปแล้วมันผิดมันทุบมันก็
อ่า
เสียค่าใช้จ่ายอีก
ไม่มีปัญหาครับผมคุยกันได้
ก็นั่นแหละค่ะ
ตรงไหนผิดไปนิดหน่อย
เดี๋ยวจะมีอย่างเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ทีมหลังบ้านไม่ปล่อยผ่านค่ะ อะไรที่ คือเราจะ คือต้องดีที่สุดอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ